ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามน้องเล่าความฝันกับนาแดงเนาะค่ะ นาแดงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหางานทำอยู่กรุงเทพเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ได้ไปเป็นตำรวจเนาะค่ะเพิ่นก็ได้ โบกรถโบกเรือเนาะค่ะท่านผู้ชมก็ไปปฏิบัติหน้าที่เนาะค่ะท่านผู้ชม กะความฝันของเพิ่นสิเป็นอย่างไรเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม ถ้ากับไปติดตามหนึ่งเล่าความฝันกับนาแดงพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะนาแดงค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะนาแดง
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
กราบสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะน้าแดงค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่านาแดงเพิ่นฝันอีกเนาะค่ะก็มาติดตามเพิ่นเป็นโค้งสุดท้ายค่ะ เพิ่นสิให้โตเด็ดๆดีๆแนวไรกะให้เพิ่นแก้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาฟังเบิ่งเนาะค่ะ ว่าน้าแดงเพิ่นฝันจังไดฝันจังไดเนาะค่ะน้าแดงค่ะ
อันฝันว่าจังซี่ครับ ฝันบางไว้มันเขาวันแรมแรมไอ้วันพระมันวันแรมดับเนาะเมื่อดับอ่าฝัน
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปหาเหตุงานในกรุงเทพ
ค่ะ
อ่าไปออกจากบ้านเฮาแหละไปหาเหตุงานในกรุงเทพ
ค่ะ
อ่าแล้วบัดที่นี่ไปจักจักไปจังใด ได้ได้ไปเป็นได้ไปเป็นเป็นเป็นตำรวจน้ำเพิ่น ไปสอบไปเป็นตำรวจน้ำเพิ่นจังจังใจนี่น่ะก็ที่มาที่ไปมันก็แน่ๆความฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่ อ่าเพิ่นก็เพิ่นก็ให้สุดนั่นทั้งเบิด สองสุดสุดหนึ่งก็ใส่ใส่ในตัวเจ้าของแล้วก็ใส่หมวกพร้อมเป็นตำรวจเต็มยศนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อีกอีกตัวหนึงนี่เพิ่นที่ให้เสื้อมาอีกตัวหนึงก็เอาม้วนใส่แขนไว้ถือไว้อยู่
ค่ะ
อืม
แล้วบัดที่นี่ ก็มีหัวหน้ามีมีมีตำรวจนำกันเนี่ยหัวหน้าเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหัวหน้าจราจร
ค่ะ
เพิ่นก็ไปอ่าเพิ่นก็จะเห็นเพิ่นไปโบกโบกรถอยู่กลางสี่แยกใหญ่อยู่ในกรุงเทพเลย
ค่ะ
อ่าคือในกรุงเทพแท้ล่ะเพราะรถมันหลายแต่ตอนนั้น โบกไปโบกมาเพิ่นก็ยืนโบกอยู่อัน อ่าข่อยก็แนมเบิ่งว่าอันเบิ่งหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดงานแต่ว่าแนมไปนี่ อ่าป้อมตำรวจน่ะ มันคล้ายๆกับศาลศาลพระภูมิมันสิเป็นลักษณะทรงนี่
อ๋อ
อ่ามันเป็นสีเทาอยู่ข้างหลังเรา
ค่ะ
แล้วผมก็เลยว่าเอ๊ะป้อมตำรวจเนี่ยคือจะเป็นจังซั่นมันคือบ่อยู่ไอ้คือป้อมตำรวจในฝันน่ะมันก็เฮาก็บ่ฮู้แต่ก็ไอ้ป้อมจริงเนี่ยก็อีกคนละเรื่องแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าป้อมตำรวจเนี่ยมันสิอยู่ข้างหลังเราแล้วก็โบกซ้ายโบกขวาไปบัดที่นี่ผมก็เลยฮ้องใส่หัวหน้าผมเมื่อก่อนเด้อผมกลับบ้านก่อนแต่กลับบ้านเฮาจากจากบ้านยกจากไสดอกเจ้าสิเมื่อบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
บัดที่นี่ก็ขึ้นรถเมล์ไป พอขึ้นรถเมล์ไปปุ๊บเนี่ยก็นั่งอยู่คนก็เต็มทุกรถเมล์จักไผเป็นไผละทั้งหอนทั้งทั้งยืนโหนทั้งรถเมล์เนี่ยของก็ได้นั่งแล้วก็เอาเสียม้วนไว้
ค่ะ
ค่ะ
บัดที่นี่มีเสียงเสียงหนึ่ง ถามถามข่อยมาจากทางด้านหลังอันนั้นคนยืนบังอยู่เนี่ยเออว่าอันเจ้าเป็นตำรวจอันรุ่นใดอาจารย์ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราถามมาจักเป็นไผเขาก็งวกไปสิ
ค่ะ
บ่เห็นก็เลยว่าผมเป็นตำรวจรุ่นปีหกเจ็ดก็เลยวาสิ
ค่ะ
อ่า นั่นละซ้ำนั่นน่ะผมสะดุ้งตื่นเลยเพราะว่าอ่าคนนอนใกล้กันเอาขามาทับวะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
นาแดงนี่เอิ้นตอบกลับไปว่ารุ่นหกเจ็ด
ครับรุ่นปีหกเจ็ด
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ผู้เพิ่นเอิ้นหานั่นเห็นบ่
ผู้บ่เดินหาบ่เห็นว่าแต่ยินที่เสียงมาหาเฮา
โตคนก็บ่มี
ค่ะ
โตคนบ่เห็น อ่าเขายืนไอ้คนคนที่ว่ายืนหอยโหนหอยโหนรถเมล์น่ะบัง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาบังอยู่กลางข่อยผมนั่งอยู่เบาะมา
ค่ะ
คนยืนอยู่กลางว่าที่นี่เสียงมาจากข้างหลังเขาถามว่าเป็นตำรวจรุ่นปีไหน
ค่ะ
รุ่นหกเจ็ดรุ่นปีหกเจ็ดบอกซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
เออแล้วเขาก็เงียบไป
ค่ะ
ค่ะ
อ่านี่ละขาดขาดเลยว่าที่นี่สะดุ้งเลยแม่คนนอนน้ำกันอะไรไอ้ปุ๊ก
ค่ะ
อ่าเอาขามาทับกันเลยตื่น
ไปหางานทำนี่ไปกับไผคะน้าแดง
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียว จักไปจั่งใดมาจั่งใดผัดได้ไปเป็นตำรวจ
เออ เออไปแต่บ้านเฮาพี่ล่ะ จะไปหางานในกรุงเทพแล้วไปไปในกรุงเทพแม่
ค่ะ
อ่า
อืม
ว่าโทรฮอดกรุงเทพกักเลย
ฮอดแล้วบ่ฮอดซื่อๆไปไป
เออไปหาเหตุงานแต่ว่าได้ไปเป็นตำรวจน้ำเขาเนี่ยนะ
ไปสอบตำรวจพร้อม ได้สอบเข้าบ่
อ๋อ
จักว่าจักได้สอบบ่ได้สอบแต่ว่าได้ใส่ชุดตำรวจน้ำเขาแม่
รู้ตัวอีกทีคือเจ้าของสวมชุดตำรวจแล้ว
แม่ได้เป็นตำรวจแล้วใส่หมวกเทเลอร์เทเลอร์บานเปิ้งเครื่องเปิ้งเครื่องเลย
ค่ะค่ะ
เออแต่ว่าที่นี่พร้อมปฏิบัติงานกับหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เออ หัวหน้าหัวหน้าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเบิ่งก่อนนะ
บัดนี้
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็พาไปฝึกงาน ไป เหมือนได้เป็นตำรวจจราจรจั่งซี้บ่คะ
เออเออประมาณตำรวจจราจรแต่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดงานเด้แต่ยืนยืนอันยืนเครือข่ายๆว่าเป็นตำรวจใหม่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เออเจ้าหน้าที่อันหัวหน้าเพิ่นก็เลยเฮ็ดโบกรถไปซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ว่าเฮาแนมไปเบิ่งหัวหน้านั่น
ค่ะ
เห็นแต่ป้อมตำรวจแต่ว่าป้อมตำรวจมันคล้ายๆศาลพระภูมิอยู่นั่นอยู่ข้างหลังเราเลย
ค่ะ
อยู่กลางสี่แยกใหญ่อ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันใหญ่บ่ค่ะที่อันเป็นป้อมตำรวจ
บ่ใหญ่บ่ใหญ่ พอเพียงพอเพียงข้างหลังเฮานี่พอเพียงซ้ำนี่
น้อยๆอ๋อ
เออซ้ำซ้ำนี่แหละสูงซ้ำนี่แหละ สูงซ้ำนี่แหละเอาป้อมตำรวจก็เป็นแนวนี้ยังว่ามันเป็นสีเทา
อืมค่ะ
แต่ว่าสำคัญเลยป้อมป้อม
มันมันเป็นสีเทาเด้บ่มีสีสุชาเด้เป็นสีเทาเลย
เป็นสีเทา
ตั้งอยู่สี่แยก
ตั้งตั้งอยู่ข้างหลังเราตั้งอยู่ข้างหลังไอ้ไอ้จราจรผู้โบกหัวหน้านี่
อยู่สี่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะบัดนี้หม้องเพิ่นโบกนี่ก็เป็นสี่แยก
อ่า สี่แยกใหญ่เลยล่ะสี่แยกไอ้แบบใหญ่ๆเลยรถแล่นไกลเข้าไกลออกสวนกันไปสวนกันมาในกรุงเทพอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ค่ะ บัดนี้มาเข้าเรื่องตัวเลขเนาะน้าแดงเนาะ
อ่า
ถ้าให้น้าแดงตีตัวเลข น้าแดงสิตีเป็นตัวใดคะ
ย่ามันคันคันตามที่ตามที่บอกเขาน่ะคือว่าอ่า เป็นเป็นหกเจ็ดศูนย์
เออเราเราเนาะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็คันคันอีกสามตัวน่ะก็สี่แปดเก้า
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ คือน้าแดงแปล แปลนี่ก็คือ หกเจ็ดศูนย์นี่คือฝันว่าจั่งใด
คือฝันว่าได้ได้บอกอายุรุ่นปีเขา
อ๋
อืมค่ะ
อ่าบอกบอกให้เขาเลยว่าผมรุ่นปีหกเจ็ดอ่า
อ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ซ้ำนั่นแล้วก็เงียบไป
ค่ะ
ค่ะ
คนที่ถามก็เงียบไป
ค่ะ สี่แปดเก้านี่ก็
สี่แปดเก้านี่คือว่ามันคล้ายๆว่าคิดว่าคันคือเข้าไรตามตามอ่าตามที่ว่าการทำนายฝันนะว่ามันเป็นแบบใดแบบใดนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออก็เลยไล่กันมากกันมันเป็นได้ได้สี่แปดเก้า
คือน้า
ค่ะ
สี่แปดเก้าคือตามที่น้าแดงเล่าก็คือ สี่นี่มาจากสี่แยก
อ่าจากสี่แยกตำรวจ
ค่ะ แปดเก้านี่ศาลพระภูมิแม่นบ่
อ่า อ่า อ่า
ป้อมตำรวจ
กับกับศาลกับป้อมตำรวจ
ฝันว่าเห็นป้อมตำรวจแล้ว
อ่า ป้อมตำรวจเท่านี้ไปเนี่ยมันจะเป็นสีเทาดอกมัน มันก็จังศาลพระภูมิแหละมันขันบ้านบ้านเท่ากับศาลพระภูมิ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมจวนบ่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่า
สามเหลี่ยมจั่วนี่ มีเสาจักต้นน้าแดง
บ่มีเสามันเป็นสามเหลี่ยมลงมาจังซี่เลยแล้ว
โอ
ปรากฏ
้
ก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับเสาบ่เห็นดอก
ว่ามีสามเหลี่ยม อ๋อ
มัน
ค่ะ
ค่ะ
บ่สูง
เป็นเหมือนกับ
มันพอเพียงเอิกนี่
เหมือนกับเต็นท์กับหยังจั่งซี้แหลมแหลมลงมา
ค่ะ
เออเป็นจัวเฮานี่แหละจัวจัวจัวสารเฮาลงมาซะนี่แหละ
เลย ทรงจั่วลงมาเลย ค่ะ
ค่ะ
สำคัญอยู่เลยเนาะ
เออก็ยังว่ามันอยู่นั่นได้จังได
บัดนี้ก็
ค่ะ
บัดนี้ก็ตั้งอยู่หลังคนตำรวจผู้
ตั้งอยู่หลังตำรวจเลยอยู่กลางสี่แยกนะ
ผู้เพิ่น ค่ะ อยู่กลางสี่แยกเลยเนาะ
เออจริงๆแล้วป้อมตำรวจมันต้องใหญ่อยู่ด้านอยู่แบบชาวบ้านชาวเมืองเฮานี่
มันต้องอยู่ขอบถนนเนาะ
แม่นต้องอยู่ขับถนนอันนี้แน่ไปเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่หน้าป้อมตำรวจป้อมตำรวจอย่างนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมอย่างสั้น เออ
แถมยังอยู่กลางสี่แยกอีก
อยู่กลางสี่แยกเลยอยู่อยู่ข้างหลังแล้ว
ค่ะ
อื
เออแล้วก็โบกรถซ้ายขวาซ้ายขวาแต่แน่ไปตำรวจนั่น
ม
เห็นไกลๆว่าคือว่าว่าเห็นหน้าดอกจักตำรวจ
ค่ะ
เออจักตำรวจอะไร
น่าจะเป็นแนวใด
เออจากหน้าจะเป็นแน่แต่ก็เป็นตำรวจละใส่ยศเต็ม
หัน หันหูว่าเป็นหัวหน้าเจ้าของ
ค่ะ
เป็นหัวหน้าตำรวจเออก็ยังเอิ่นใส่กันอยู่ว่าตำรวจหัวหน้าผมกลับก่อนด้วยผมเมื่อก่อนแล้วก็เออเออเราไปแล้วก็โบกรถต่อไปเจ้าของก็มาขึ้นรถเมล์จะขึ้น
แล้ว
ค่ะ
น้ำไหนบอกรถเมล์นั่น
ค่ะ
รถเมล์นี่
รถนี่ก็บ่จักตอนขึ้น
เออบ่จักตอนขึ้นจะขึ้นน้ำไหนหมู่แต่ว่ามานั่งที่รถเมล์แล้วก็ไปเอาเสือตำรวจเคี่ยนแขนข้างนึง
อืม
เคี่ยนมันไปจากข้าวพบกันมีคนเอิ่นถามว่าเจ้าเป็นตำรวจรุ่นรุ่นใดรุ่นปีใด กับปีหกเจ็ดครับเออผมเป็นตำรวจรุ่นปีหกเจ็ดทำนั่นละ
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายเนาะค่ะเนาะ
อ่าเสียงผู้ชายบอกคนมีอายุแล้ว
ค่ะ
อ่า
บัดนี้ตำรวจหัวหน้านั่น เพิ่นเป็นคนมีอายุแหน่บ่คะน้าแดงหรือ
คนก็สิรุ่นนี้ละรุ่นรุ่นรุ่นไล่ๆกันนี่ละ
อ๋อรุ่น รุ่นเดียวกันแหน่เนาะ
อ่าอ่าคนคนบ่ท่านแก่ดอก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเสียงเอิ้นถามว่ารุ่นใดนั่น
อันอันจัก
เป็นเสียงผู้เฒ่า
ผู้เสียงเสียงผู้เฒ่าล่ะเทิงรถเมล์ได้นี่
ค่ะ
อันนี้เทิงรถเมล์
รถเมล์สายใดรู้บ่คะ
บ่ บ่ฮู้จักรถเมล์ซ้ำฮู้แต่ว่าได้ขึ้นแล้ว
บ่บ่บ่เห็นเลขบ่ อ๋อค่ะ
ได้ขึ้นเทิงรถเมล์ล่ะคนก็เต็มเลยเห็นคนยืนนั่นน้ำร่องกลาง
ค่ะ จัก จักสิไปไสแต่ว่าในความฝันเจ้าของนั่นสิกลับบ้าน
เออว่าฮู้ว่าตาสีเมื่อบ้านแต่ว่าบ้านอยู่ไสบ้านเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
อะน่ะ
ก็บ่ทันได้ฮอดบ้าน
ค่ะ
บ่ทันได้ฮอดบ้านเพิ่นถามก่อนเพิ่นถามรุ่นตำรวจรุ่น
ค่ะ
อืม
ก็บอกเพิ่นไปตรง
ก็รู้เมือ บอกแล้วก็รู้เมือ
ค่ะ
ๆบอกแล้วก็ฮู้เมื่อเลยบาดไอ้ไม่ใช่แต่เอาขามาทับก็เลยสะดุ้งแล้วก็แก้ความฝันในกันฟังยามคืน
ค่ะ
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 ค่ะ ถ้าให้น้าแดงมักตัวเลขสองขุมนี่ น้าแดงมักตัวใดแรง
มักก็มักสี่แปดเก้าแหละ
สี่แปดเก้าแม่นบ่คะ
อืม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ
อืมแต่ว่าหกเจ็ดนี่หกเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์นี่ ก็อย่าทิ้งแต่เพราะว่าเจ้าของเป็นคนบอกเขาเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเจ้าของเป็นคนบอกเขาว่าผมรุ่นปีหกเจ็ดนี่นะแบบขามันขามันปังมากเนี่ยเขาก็ว้าวคือเสียดายแท้เดี๋ยวว่า
ก็ต้องเอาไปนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
ก็ให้ท่านผู้ชมตัดเล่นเอาเนาะน้าแดงเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ตัดเลนลองเบิ่ง
เพราะว่า ศูนย์นี่ก็สิมาจากเสียงที่บ่เห็น
เสียง
ที่บ่
โต
ที่ว่าเห็นเสียงที่ว่าเห็นที่ว่าถามเฮามา
เห็น ค่ะ
ค่ะ
อ่าจักเป็นไผละบ่ฮู้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
จักเป็นคนเป็นคนตายก็บ่รู้
อ่าจักสิเป็นคนที่จักเป็นคนเป็นคนตายเฮาก็บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าถามเฮามา
ค่ะ ค่ะ
เออ เขา
มัน
เขาก็ฮู้ว่าเฮาเป็นตำรวจน่ะนะบัดนี้เขาเลยถามว่าเป็นตำรวจรุ่นปีเท่าไหร่ปีหกเจ็ดครับเขาก็บอกซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ในความฝัน
เขาก็บอกเสียงดังนำ
ในความฝันนั้นรู้สึกภูมิใจบ่คะน้าแดงที่ได้
ภูมิใจได้เป็นตำรวจเด้
ที่ได้เป็นตำรวจ
ค่ะ
เออเป็นตำรวจโอ้ภูมิใจโอ้เด้ใส่ชุดยางรอเลยยังโก้เลย
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ ความฝันของน้าแดงมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
ก็ก็คิดว่าลองนี่ละก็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  อ่าเอาเอาเน้นๆแค่สองคุ้มนี่ก็พอตามที่บอกให้ฟังนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ครับบ่มีหยังเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
กะขอขอบคุณน้าแดงหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันความฝันเนาะค่ะ
ครับ ครับ
ให้กับท่านผู้ชมของเฮาเนาะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับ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 
ค่ะ ขอบคุณ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของ น้าแดงเนาะค่ะน้าแดงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหางานทำอยู่กรุงเทพเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปหางานทำแล้วเพิ่นกะ ได้ไปสมัครเป็นตำรวจเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะสมัครเป็นตำรวจก็มีหัวหน้า คือกันน่ะนะครับ ที่ตำรวจที่ชาวบ้านเขาเนาะค่ะก็เป็น ตำรวจ แล้วก็ เห็นศาลพระภูมิอยู่ทางหลังเนาะค่ะศาลพระภูมิ ปรากฏว่าเป็นป้อมตำรวจ แต่ว่าก็เป็นสีเทาเนาะค่ะท่านผู้ชมเหมือนศาลพระภูมิเพิ่นว่าเนาะ กับตัวเลขของเพิ่นก็สี่แปดเก้า หกเจ็ดศูนย์ สิบหกท่านว่าสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆ แนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชม กะ สุดท้ายนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ